เดี๋ยววันนี้เราก็มาชงคอลลาเจนกินนะคะ หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนรับประทานอาหารนะคะเพื่อนๆ หรือว่าหลังรับประทานอาหารก็ได้แล้วแต่สะดวกจ้ะแต่ว่าถ้าเราทานก่อน ที่จะรับประทานอาหารนะจะดูดซึมได้ดีนะพี่เกลจะใช้คอลลาเจนตัวนี้นะคะ2ช้อนแบบนี้ ด้านในก็จะมีเยอะมากๆเลย แล้วก็มีช้อนแถมให้มาแบบนี้ด้วยนะคะ ชง1ห่อนี่ก็ชงได้เยอะค่ะเพื่อนๆนะ นี่ อ่ะ นี่นะ คอลลาเจนยี่ห้อนี้จ้ะไปกดจิ้มสั่งกันนะเพื่อนๆนะเป็น ไตรเปปไทด์นะคะ ชงแล้วก็ละลายน้ำง่าย อันนี้ก็จะไม่มีกลิ่นคาว แล้วก็ไม่แต่งสีนะคะ ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นนะคะ เป็นคอลลาเจน น้ำใสๆเลยค่ะ พอเราแช่ไว้สักพักใหญ่เลยนะคะ เราแช่ไว้สักพักใหญ่แล้วเดี๋ยวน้ำก็ใส่ประมาณสัก 1-2 นาทีค่ะ 1-2 นาทีนะคะ แล้วเขาก็จะแบบ เป็นน้ำใสๆเลยนะคะสำหรับคนที่อยากได้คอลลาเจนเพิ่มให้กับร่างกายนะคะ จากการที่เราแบบพออายุมากขึ้นเนี่ยร่างกายเราผลิตคอลลาเจนได้ลดน้อยลงใช่ไหมคะทำให้ผิวพรรณเราแห้งนะคะ แล้วก็จะเกิดแบบเขาเรียกว่าอะไร 40 อัพนะคะ ควรดื่มนะ ควรดื่มเพราะว่าจะได้เสริมคอลลาเจนให้กับร่างกายของเราค่ะนะคะ เพราะด้วยอายุที่มากขึ้นนี่แหละทำให้เราผลิตคอลลาเจนได้ลดแล้วผิวพรรณเราก็จะแบบว่าแห้งกร้านนะ เราต้องดื่มคอลลาเจนเข้าไปเพิ่มให้กับร่างกายนะ ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้านี่แล้วก็ผิวกายของเรานี่นะ มันช่วยได้ให้แบบว่าเหมือนมีน้ำชุ่มชื้นอยู่ด้านในนะคะ เพราะว่าคอลลาเจนทำให้ร่างกายเรายืดหยุ่นเหมือนเด็กน้อยอะค่ะ ถ้าเราเป็นอายุมากขึ้นเนี่ยร่างกายเราไม่ค่อยยืดหยุ่นเพราะว่าคอลลาเจนมันลดน้อยลงใช่ไหม ก็ไปกดจิ้มสั่งนะคะ แบบ1กระปุกแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบ2กระปุกก็มีนะ ไปกดจิ้มสั่งพี่เขียวติดตะกร้ามาให้2แบบนะ ด้านในเขาก็จะถ้า1กระปุก ด้านในในซองก็จะเยอะ ชงได้หลายครั้งค่ะเพื่อนๆนะ เพราะว่าพี่เกียวใช้2ช้อนนี่นะคะ ในการ ชงกินแต่ละครั้งนี่ ไปชงกินดื่มวันละ1แก้วได้เลยค่ะเพื่อนๆเนาะ ใครอยากเพิ่มคอลลาเจนให้กับร่างกาย ถ้าไม่อยากไปต้มเขาเรียกว่าอะไรกระดูกอ่อนสัตว์กินทุกวันทุกวันนะก็สามารถกดสั่งคอลลาเจนของเราได้เลย ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นเห็นไหมน้ำใส่แล้วค่ะ ใส่น้ำเย็น พอใส่คอลลาเจนเข้าไปแล้วก็ใส่น้ำเย็นแล้วก็ไม่ต้องคนนะคะ ทิ้งไว้สักพักนึงประมาณ 1-2 นาทีนะคะ ประมาณ 1-2 นาทีแล้วก็เนี่ยยกดื่มได้เลย น้ำใสอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่น ไม่มีรสหวานด้วยนะคะ จะเป็นแบบแล้วไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะคะ นี่นะคะ ไปกดกันได้เลยนะ เอาแบบ2กระปุกก็ได้ หรือว่าจะเป็นกระปุกเดียวก็ได้นะคะ มีในตะกร้าเหลืองนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้กินกันนะคะ กระดูกผิวผมเล็บเนี่ยมันช่วยได้ เพราะเราอายุมากขึ้นมันจะเสื่อมไปพวกเนี้ย มันจะเสื่อมไปเราอยากเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ตลอดนะคะ เราก็อยากเป็นเด็กเนาะ
ก็ยังจะเริ่ม
แต่ว่าเราก็คอลลาเจนมันลดลงลดลงไม่รู้จะทำยังไงร่างกายมันแบบ
เริ่มมีการวิพากษ์วิจารณ์กันแล้วในสภา
มันก็เสื่อมถอยไปตามกาลละเวลานะคะ
คุณ ตัวหนึ่งก็ต้องตัวส้มไปนะ
เราก็เลยต้องหา
ตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวของการเมืองแล้วก็
อะไรที่มันกินเพิ่มคอลลาเจนให้กับร่างกาย พี่เกียวก็ไม่เห็นคอลลาเจนตัวนี้แหละ
ภูมิใจไทยก็จะต
กินแล้วมันก็ไม่มีกลิ่นคาว แล้วก็ไม่มีรสชาติหวานด้วย
อบโต้
ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นนะคะ
แทนส้ม
ก็เลยชอบนะพี่เกียวกินคอลลาเจนมาหลายยี่ห้อแล้วค่ะเพื่อนๆนะ
ไขว้กันนะ น้องนึกออกไหม
แต่ว่ายี่ห้อนี้เป็นคอลลาเจนแบบ
ลักษณะการโต้ตอบทางการเมืองตอนนี้มันไขว้กันไปไขว้กันมา
ไตรเปปไทด์ แล้วก็เป็น คอลลาเจนที่แบบไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นด้วย
พรรคเพื่อไทย
ไม่ต้องมีน้ำผลไม้อะไรทั้งนั้นนะคะ
เวลาจะฟาดพรรค
นี่เราก็ยกดื่มได้เลย
รัฐบาลคือคุณอนุทินพรรคภูมิใจไทย ก็จะอ้อมไปที่พรรคประชาชนแล้วมาเขาด้วยคุณจี้เขาหน่อยคุณจี้เขาหน่อยถูกไหม
ไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะเพื่อนๆนะเหมือนกินน้ำอะค่ะ
ขณะที่พรรคประชาชนก็พยายามจะบอกมาทำหน้าที่ฝ่ายค้านด้วยกัน
จะออกรสเหมือนเกลือแร่ นิดๆอ่ะ
ขณะที่พรรคประชาชนในฐานะฝ่ายค้านก็จะจี้พรรคภูมิใจไทยที่เป็นรัฐบาล
ไม่คาวด้วยนะคะ ดื่มวันละ1 แก้วเท่านั้นเองจ้ะ
ก็จี้พรรคเพื่อไทยที่เป็นฝ่ายค้านด้วยกัน
ไปกดจิ้มสั่งกันนะคะ
มันก็เลยกลายเป็นการเมืองแบบนี้ พูดแล้วก็นึกถึงคุณณัฐวุฒิแล้วมาหน่อย
อ่ะ กดจิ้มสั่งที่ตะกร้าเหลืองกันได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะ เปิดแก๊กแก๊ก เล็กคือ
ไปกดจิ้มสั่งกันนะคะ
อร่อย
ถ้าอยาก เป็นพี่สาวลูกแบบนี้ตลอดไปนะคะ
หาได้ น้องรู้จัก ขณะนั้น
กดได้เลยค่ะ สั่งได้เลยนะคะ
เล่าปี่ซึ่งมีขงเบ้งอยู่เนี่ยมีเหตุจำเป็นตอนนั้น
ตะกร้าเหลืองนะคะ
ซู
ถ้าใครชอบแบบอัญชันก็เอาอัญชันเติมใส่เข้าไปแบบนี้ได้เช่นกันนะคะเห็นไหม
หมาย หมายถึงซุนกวน เลียวี่ ให้มือถือไปก่อน
สวยงามค่ะแล้วก็ดื่มแบบเป็นน้ำอัญชันได้ด้วย
คิดว่าจะกวนอูเมื่อไหร่ก็ได้ แต่หลายคนเชื่อว่าจะโดนน้ำเงินเบี้ยว
ก็มีรสชาติคอลลาเจนแบบอัญชัน
อันนี้เราจะหมายถึง ส้มเบี้ยวมากกว่าไหม นะ
ไปกดสั่งกันนะคะ ทำดื่มแบบนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ
น้ำเงินคือเล่าปีถูกไหม
พี่เกียวชอบทานสมุนไพรก็เลยเอามาผสมสารกับสมุนไพรค่ะอร่อยมากๆค่ะ
ที่สุด เล่าปีไม่ขุด แต่ต่อหน้าก็พยายาม
กดได้เลยนะ นี่จ้า แบบนี้เลย
แปลว่าเขาถือว่าก๊กของโจโฉเป็นเพื่อไทย เพราะอันนี้คุณ บอกเฮ้ย
กดกันได้เลยนะคะตะกร้าเหลืองค่ะ
เราชัยชนะมาตลอดนะ